สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำ Pick a Card นะคะ ซึ่งจะมีไพ่ให้เลือกนะคะ สามกองการ์ดด้วยกันนะคะ กับ topic ที่ว่า รักนี้ใช่เลย หรืออาจจะยังนะนะคะ ก็เป็นคำยอดฮิตในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะยังนะหรือเอ๊ะมันใช่เลยนะคะอ่ะก็ มีกองไพ่ให้เลือกสามกองด้วยกันนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองตรงกลางนะ แล้วก็กองที่สามนะคะ ขอให้คุณทำจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็โฟกัสหน้าไพ่ที่คุณเลือกนะคะ ซึ่งเป็นกองสามกองนี้นะคะ อาจารย์ก็ลองสับไพ่แล้วก็เลือกมาแล้วนะคะ สามกองด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะ โอเค ขอเก็บกองสามและกองสองไว้ก่อนนะคะ อ่าเราจะเริ่มต้นที่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะดูพลังงานของไพ่ Oracle แล้วอาจารย์ก็จะขยายด้วยไพ่ทาโร่อีกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ามาดูกันค่ะว่า อ่าคนคนนี้ คนที่ใช่หรืออาจจะยังนะนะคะ โอเค อืม ว้าว ไพ่ใบแรกนะคะ Be in the present and dream of the future นะคะ จงอยู่ในปัจจุบันและฝันถึงอนาคตนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง Message in a bottle นะคะ นั่นก็คือข้อความในขวดแก้วนั่นเองนะคะ จงอยู่ในปัจจุบันและฝันถึงอนาคต อืม ความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่ามันเป็นอย่างไร อืม ก็ ปัจจุบันนี้อาจารย์ก็มองว่าคุณกับเขาอะ อาจจะ คบหากัน และมันก็ยังดูทิศทางที่ยังไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะคะ ก็คือยังต้องดูไปอีกในอนาคตอะนะ แล้ว บางทีอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับชาวกองหนึ่งเนี่ย ก็คือ อาจจะต้องเก็บความรู้สึกต่างๆที่เคยมีกับคนคนนี้ ไว้ในขวดแก้วก็ได้ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม ถ้าตีความในภาพรวมตรงนี้ก็อาจจะยังนะก็ได้นะคะ เออ สำหรับชาวการ์ดกองหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวจะขอขยายหรือ clarify ไพ่สักนิดหนึ่งนะคะ รักนี้ใช่หรืออาจจะยังนะนะคะ สำหรับชาวกองหนึ่งนะ โอเค เพราะว่าไพ่เขาบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน ก็แสดงว่ามันเป็นอดีตไปแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะมาถามถึง เอ่อ คนที่เคยมีความสัมพันธ์และจบกันไปไหม เอ่อ คือเหมือนกับจะมาถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้กลับมากันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะมีทั้งความทรงจำที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นความทรงจำที่ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่ก็ได้ เพราะมันเป็นข้อความในขวดแก้ว แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณเมื่ออดีตสำหรับคนคนนี้นะคะ เขาเคยเป็นคนที่คุณรักมาก และระหว่างคุณและเขาก็รักกันอะไรเงี้ย แต่มันมีเหตุจำเป็นให้ต้องแยกย้ายกันไปหรือเลิกลากันไปก็ได้ ไพ่เขาถึงได้บอกว่าเออให้อยู่กับปัจจุบัน แสดงว่าคนคนนี้ต้องเคยเป็นคนในอดีตนะคะ แล้วเขาบอกให้ฝันถึงอนาคตก็คือคุณอาจจะต้องแบบ เปิดใจมองหาคนใหม่ๆ หรือถ้าเขาคนนั้นจะกลับมาเนี่ย ก็คือให้รอไปก่อน อาจจะเป็นในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อคุณแบบมีความฝันหรือมีความหวังอยู่อะว่าเออเขาจะต้องกลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเขาบอกว่า when we dream ก็ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณฝันนะคะ everything is possible ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาขยายไพ่ด้วย Oracle หน่อยค่ะว่า เอ่อความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างไรคะ อดีตที่ผ่านมา อืม คุณเลิกลากันไปแน่นอนนะคะ ไพ่แฮงแมน คือความสัมพันธ์มันไม่ มัน มันแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ย Justice ก็คือคุณและเขาได้ตัดสินใจเลิกลากัน นะคะ แล้วคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ คุณยังมีเขาอยู่ในความทรงจำเหมือนที่บอกนะคะ อืม แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมคุณทั้งคู่ถึงได้แยกย้ายกันไป สามไม้ <coughs> ก็คือการที่คุณต้องห่างไกลกันก็ได้นะคะ ความห่างไกลเป็นอุปสรรคกับความรักครั้งนี้ ขออนุญาตคว่ำไพ่นะคะ เพราะว่าไพ่ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่า อืม คุณอยู่ไกลกันหรือคุณไม่สามารถที่จะมาพบมาเจออะไรกันได้นะคะ อืม คิงไม้นะ ต่างคนอาจจะต่างทำงานหรือมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างของตัวเองนะ แล้วก็สี่เหรียญจึงได้แต่เก็บเรื่องราวนี้เอาไว้ในใจ คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันแยกย้ายกันไม่ได้พบเจอกันแล้วเป็นความทรงจำสีจางๆของคุณก็ได้เนี่ยไม่สามารถที่จะไปมาหาสู่หรือติดต่อกันได้นะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณต้องรอคอยเขาอะแล้วคุณต้องอดทนสูงมากๆอืมบางครั้งความอดทนนี้ก็อาจจะไม่พอนะ เพราะมันมีความเป็น The World ก็คือรักทางไกลนะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัด ต่างท้องถิ่นกันหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้นะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้ แล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างหลายๆคนนะ ที่มาเป็นปัญหาอุปสรรคก็ได้นะ อืม เนี่ยทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นไปได้ยากอ่ะ เออ มันไม่มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้แบบ มาคลองรักกันง่ายๆ เนี่ย การได้พบเจอจึงไม่มี แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานะคะ ไปมีบุคคลที่สามหรือไปมีคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นมันก็เนี่ย แล้วเขาก็อาจจะแต่งไปแล้ว หรืออาจจะกำลังแต่งหรืออยู่ในช่วงที่ตอนนี้เขามีครอบครัวไปแล้วด้วยก็ได้ เช่นเดียวกัน แต่คุณเองก็อาจจะยังแอบหวังแอบรอคอยว่าเขาจะแบบ คือเขาอะมีความสุขไปแล้วอะกับบุคคลที่สามของเขา ถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่แต่งกัน แต่เขาก็อาจจะพบรักใหม่ก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกแบบเจ็บปวดแล้วก็ต้องเลิกลากันไปนะคะ เพราะนั้นก็ลองมาถามดูซิว่าความรักครั้งนี้ มันจะเป็นรักที่ใช่ของคุณไปได้หรือไม่หรืออาจจะยังนะคะ ไพ่ High Priestess <coughs> ยังไม่แน่ไม่นอนเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็ไพ่สี่ไม้ <coughs> แต่ระหว่างคุณและเขาอะ เหมือนความรู้สึกทั้งคุณและเขาก็อาจจะยังมั่นคงต่อกันอยู่เนี่ยเขาก็รักคุณนะ King of Cup ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณน่ะ แต่มันยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มกันและกันได้ อืม หรือ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันไม่สามารถที่จะแบบ มาหากันได้ มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มไปได้เลย และมันก็มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความไม่ชัดเจน มีความไม่แน่ไม่นอนนะคะ แล้วก็มีอีโก้ด้วยนะ มีอีโก้เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นเดียวกันที่ไม่สามารถจะเดินทางมาหากันได้ <coughs> มันช้าเกินไปนะ มันช้าไปที่จะได้มาครองคู่กันน่ะ เนี่ยคือมันยังไม่สามารถมาพบมาเจอกันได้ มันต้อง เป็นความสัมพันธ์ที่มาหากันได้ถึงจะพัฒนาได้นะ เพราะนั้นถ้าหากว่าคุณจะรอคอยก็คงน่าจะอีกนานอยู่ นะ เพราะอุปสรรคปัญหามันมียากมันมากมายเกินไปอ่ะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะนั้นถ้าถามตอนนี้ว่ารักครั้งนี้มันใช่ มันใช่เลยหรืออาจจะยังก็ต้องบอกว่าอาจจะยังนะคะ เพราะว่าระหว่างคุณและเขามันไม่น่าจะแบบ ไปด้วยกันได้อ่ะ อืม เพราะความห่างไกล เพราะความที่เขาก็มีคนอื่นไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดไพ่ก็ออกมาย้ำนะคะ เพราะนั้นขอตอบชาวการ์ดกองหนึ่งว่าอาจจะยังนะคะ เพราะนั้นให้คุณรอดูในอนาคตก็ได้ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่แค่ไกลกันกับคุณเฉยๆ และยังไม่ได้มาพบเจอกันในเวลานี้ ในสักวันหนึ่งมันอาจจะสำเร็จก็ได้ แต่ต้องดูอนาคต แต่ตอนนี้อาจจะยังนะนะคะ ก็คืออาจจะยังอ่ะ อืม เพราะนั้นก็ก็รอดูในในหนทางข้างหน้าต่อไปก็แล้วกันนะคะ ก็ ให้กำลังใจชาวการ์ดกองหนึ่งนะคะ หรือถ้าหากว่าเขาอะมีคนอื่นไปแล้ว ตอนนี้ก็คือให้คุณทำใจนะคะ แล้วก็อาจจะมองหาตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ก็ตอบว่าอาจจะยังนะคะสำหรับชาวการ์ดกองหนึ่งนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ หรืออยากจะเฉพาะเจาะจงเรื่องราวที่เป็นคุณอยู่ณเวลานี้ปรึกษากันได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ Nada Tarot นะคะ ชื่อช่องอาจารย์เลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ กองที่สองนะ กับ topic ที่ว่าคนนี้ใช่หรืออาจจะยังนะคะ อืม นี่นะคะสำหรับ การ์ดกองที่สองนะคะ ที่ทุกคนได้เลือกเอาไว้นะคะ มีไพ่อะไรบ้าง ไพ่มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะคะ have faith <coughs> แล้วก็ time for a nap ได้เวลางีบ อืม เดี๋ยวอาจารย์จะ clarify หรือดูไพ่นะ trust your faith in this situation ไพ่เขาบอกว่าให้คุณเชื่อในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วมันถึงจะดีกับความรักความสัมพันธ์นะคะ time for a nap ก็คือได้เวลางีบแสดงว่ามันไม่มีอะไรอย่างที่คุณสงสัยเคลือบแคลงหรือคุณกลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แสดงว่าให้คุณหลับได้อย่างสบายใจให้คุณไปแอบงีบเหอะไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องเขา ถ้าหากว่าเขาคือใช่คือคนที่ใช่อะถ้าหากคุณเชื่อคุณก็จะได้นะคะ คุณก็ก็ก็อาจจะใช่สำหรับเขานะ โอเค อาจารย์จะขยายไพ่ให้ชาวกองสองนะ <coughs> ด้วยไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ รักครั้งนี้ของคุณ เป็นเขาเป็นคนที่ใช่หรืออาจจะยังนะนะคะ โอเคนะ หรืออาจจะยัง ก็มาดูกัน หรืออาจจะใช่ ดูสถานการณ์ความรักของชาวการ์ดกองสองหน่อยค่ะ ไพ่ Queen of Wands อืม ค่อนข้างจริงจังนะ ความสัมพันธ์นี้นะ รู้สึกเหมือนกับว่าคุณและเขาอะต่างก็แบบคบหากันอยู่ แล้วมันก็ค่อนข้างจะมีความรักความใส่ใจการดูแลความอบอุ่นใจให้กันอยู่ ค่อนข้างจะซีเรียสกับความสัมพันธ์นะ เป็นความรู้สึกที่ อืม เขาและคุณก็ไม่ได้มาเล่นๆน่ะ เออ แต่อาจจะยังแบบต้องการช่วงเวลาสักระยะหนึ่งนะ ในการที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปเนี่ย สิบดาบ คุณและเขาก็ อาจจะเคยมี ความรู้สึกที่แย่ๆต่อกันบ้าง หรือเคยมีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดกันมาบ้าง แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นความเจ็บปวดที่งดงาม ก็อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรืออะไรกัน เพราะมีดาบและมีดอกไม้ก็คือมันคือความเจ็บปวดที่งดงามนั่นแหละ คือคุณน่าจะเคยมีปัญหากัน แต่ก็กลับมาดีกันได้ เหมือนเกือบจะหลับแต่กลับมาได้อะไรเงี้ย เออ นะคะ อืม เกิดจะซวนเซกับความสัมพันธ์นี้เกือบเลิกอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ได้เลิกนะ ก็ยัง เอ่อ in relationship ก็คือยังอยู่ในความสัมพันธ์กันต่อนะ อืม แล้วมันยังไงอีกบ้าง สามดาบ โห แสดงว่าความสัมพันธ์นี้ อืม มันเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าแน่นอนนะ เขามีการหักหลังคุณนะ ทั้งๆที่คุณก็ซีเรียสจริงจังนะ เคยมีการหักหลัง เคยแบบเจ็บปวดหัวใจ เพราะใครอีกคนหนึ่งมีบุคคลที่สาม Nine of Cups แต่คุณก็ยังศรัทธาและเชื่อมั่นในความรู้สึกในความรักที่คุณมีต่อเขา อืม ไพ่ The Emperor คุณก็อดทนและรอคอยมากๆนะ คุณแบบอดทนแล้วคุณก็เข้มแข็ง คุณเป็นผู้ใหญ่อ่ะ อืม คุณไม่เอาเรื่องนี้มาแบบเป็นประเด็นอ่ะ เขาอาจจะเลิกกับคนนั้นไปให้คุณอ่ะ เนี่ย แล้วกลับมาอยู่เคียงข้างกันเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอดูในอนาคตนะ ไพ่ สี่ดาบ เนี่ย มันมีความห่าง ความนิ่ง ความเงียบ หรือการแบบ เอ่อ พักอ่ะ เออ ช่วงนี้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้คุยกันด้วยก็ได้ มันเป็นช่วงพักอ่ะ เหมือนที่ไพ่เขาบอกอ่ะ ให้คุณพักบ้างเถอะ เพราะคุณก็แบบเจ็บปวดกับการถูก ถูกทอดทิ้ง หรือกับการที่แบบเขาทำให้คุณซวนเซในความสัมพันธ์อ่ะ คุณเคยแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ แปดถ้วยอ่ะ เหมือนคนที่ตัดใจหันหลังให้กับความรัก แต่ ความรู้สึกหรือความเข้าใจการมีเหตุผลนะคะ มันก็เหมือนจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนกลับมาเริ่มต้น มีแสงสว่างเข้ามาเนี่ย ก็แสดงว่าเหมือนคุณได้รับความหวังใหม่จากเขาอ่ะ อืม เพราะบุคคลที่สามนั้นอาจจะแบบ แยกย้ายกันไปนะคะ เขาและบุคคลที่สามก็คือ มันก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าจะทำให้เขามีความสุขอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเขาก็เลยกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตกลงเนี่ย คนนี้คือใช่หรืออาจจะยัง เด็กดาบเนี่ยคุณยังต้องรอพิสูจน์ใจกันอีกสักพักหนึ่งอะค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณเชื่อว่า เขากลับมาจริงๆเนี่ยเห็นไหมเขากลับมาจริงๆนะคะณวันนี้คิดว่าเขากลับมาแล้วถ้าเขาเคยนอกใจคุณเขากลับมาแล้วเหมือนรอให้คุณเปิดประตูให้เหมือนรอให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากคุณยังเชื่อใจเขาอยู่นะว่าเขาเป็นคู่ของคุณเนี่ย King Wand นะ ก็มันเป็นไพ่คู่อะค่ะอาจารย์ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่นะเพราะเมื่อกี้เนี่ยไพ่ตัวตนของคุณอะมันเป็นไพ่ควีนไม้นะเดี๋ยวอาจารย์หาควีนไม้ขึ้นมาก่อน นะ คือมันก็เป็นไพ่คู่อะควีนไม้และคิงไม้ก็คือถ้าหากคุณซีเรียสจริงจังแล้วคุณแบบเนี่ย นี่นี่นี่นะคะ เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเขาก็หันหน้ากลับมาหาคุณแล้วอะ แล้วถ้าหากว่าคุณยังเชื่อใจเขาอยู่ก็ขอให้คุณวางใจนะก็เขาก็คือคนที่ใช่แหละเพราะคุณและเขาคือคู่กันนะ ก็เป็นพลังงานดีๆแหละนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เชื่อว่าเขาคือคู่ของคุณเนี่ย King of Cup นี่คือรักแท้นะคะ ยังไงซะมันก็ไปไหนกันไม่ได้อะอืมถ้าเคยแบบ เลิกลาหรือแยกย้ายกันไปหรือมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เสียใจก็คือณเวลานี้มันก็กลับมาซีเรียสจริงจังกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ก็เขาก็เป็นคนที่ใช่ก็คือรักแท้นะอาจารย์วางไพ่ไว้อย่างนี้ อืม ก็ไพ่กองสองอาจจะเคยผิดหวังหรือเจ็บปวดต่อกันและกันมานะคะหรือว่าคุณอาจจะเคยเจ็บปวดกับใครมาก็ตามที่ไม่ใช่เขาอะแต่ณปัจจุบันคุณอาจจะเจอรักใหม่ซึ่งเขาคนนี้คือคนที่ใช่ขอให้คุณเชื่อใจวางใจแล้วก็ เออเหมือนคนที่ตายตาหลับอะก็คือหลับให้ลงหลับลงได้แล้วนะคะทุกวันนี้นะไม่มีการนอกใจกันอีกต่อไปนะคะต่อไปนี้ไม่มีการนอกใจแล้วเพราะมันจะมีการกลับมาเยียวยารักษาจิตใจให้กันและกัน นะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้ดูดูแลกันไปนะคะใส่ใจเข้าใจเห็นใจนะคะแล้วก็โฟกัส กันและกันมากขึ้นไม่ต้องไปแบบแอบสืบแอบส่องอะไรทั้งนั้นนะคะถ้าเขาเคยมีคนอื่นตอนนี้เขาเลิกกันเด็ดขาดไปแล้วนะคะเขากลับมาทางคุณแล้ว และเขาก็มองว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะเขาจะไม่หนีคุณไปทางไหนอีกนะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาวการ์ดกองสองก็ต้องบอกว่าเกือบจะหลับแต่กลับมาได้นั่นแหละก็คือเออเคยเกือบเลิกลากันไปหรือเลิกลากันไปแล้วแต่เขาก็ได้ไป เลิกลากับบุคคลที่สามไปแล้วตอนนี้เขากลับมาทางคุณแล้วก็จะไม่ไปไหนแล้วเพราะเขาก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะก็ตามนี้ค่ะชาวการ์ดกองสองนะคะใครที่อยากให้มันตรงกับเรื่องราวของคุณจริงๆนะคะเชิญชวนมาดูดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะค่าครูไม่แพงเนาะถามกันไปจำเพาะเจาะจงไปเลยให้เป็นเรื่องราวของตัวคุณเองน่าจะดีที่สุดค่ะสำหรับชาวการ์ดกองสองนะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเค อ่า เราก็มาถึงชาวการ์ดกองสามบ้างนะคะ ที่เลือกไพ่สองใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวการ์ดกองสามนะคะ เขาบอกว่า look to your inner strength นะคะ มองดูความเข้มแข็งในตัวคุณนะคะ you are stronger than you realize นะคะ คุณเข้มแข็งมากกว่าที่คุณเห็นนะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ chop wood ตัดให้ขาด อืม แสดงว่ากองสามเนี่ยอาจจะยังนะนะ เพราะว่าดูแล้วเขาบอกว่าให้ตัดไปได้เลยอะ่ะ เออ ให้เข้มแข็งเข้าไว้แล้วก็ตัดจบไปเถอะนะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเออทำไมไพ่ถึงแนะนำคุณอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็ก็ก็อยากจะรู้รายละเอียดเหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะ โดยจะใช้ไพ่ขยายนะคะ เป็นไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ อืม เหตุการณ์ระหว่างคุณและคนรักของคุณในครั้งนี้เป็นอย่างไรคะ ทำไมเขาถึงบอกให้คุณเข้มแข็งแล้วก็ตัดจบ ตัดให้ขาดไปนะ มันมีอะไรเกิดขึ้นในความรักของคุณ จัดเมนต์อืม คุณและเขาอาจจะเป็นแค่คู่เวรคู่กรรมกันนะ และมันถึง วาระเวลาหรือเป็นช่วงสุดท้าย ของความสัมพันธ์แล้วก็คือคือถึงเวลาแห่งการตัดสินใจ ถึงเวลาที่คุณได้ประกาศหรือบอกหรือพูดคุยกันไปแล้วว่าเออ พอเถอะ ฉันขออนุญาตไม่ไปต่อหรือมันควรจะจบได้แล้ว เพราะคุณแบบเจ็บมาเยอะ และคุณก็อยากที่จะให้มันได้จบจบไปอ่ะ เนี่ย King of Swords ไพ่สอดคล้องกันมากค่ะ ตัดให้ขาดจริงๆ นี่คือไพ่ของการตัดนะ King ดาบอ่ะ เออ ที่ผ่านมาเขาอาจจะโกสกับคุณมาเยอะเนี่ย คือผีอะ <laughs> ความเป็นผีก็คือผลุบผลุบโผล่โผล่มามาหายหายนะคะ ไม่เคยจะอยู่ในชีวิตคุณจริงๆสักทีหนึ่ง แล้วก็ทำเรื่องแย่ๆกับคุณเนี่ย เหมือนคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เหมือนคนที่แบบว่าเออคอยทำให้คุณ รู้สึกว่าโอ้โหความรักความสัมพันธ์นี้ทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณเลยนะ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญเขามีตัวเลือกทางเลือกอื่น เขาสับราง เขาไม่สนใจคุณ เขาไม่ได้คิดที่จะดึงมือคุณเข้ามาเดินร่วมทางไปกับเขานะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เหมือนถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายอะ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีแบบเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ในคลิปในกองนี้นะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาน่าจะแบบ เอ่อ แก้ไขซ่อมแซมหรือปรับปรุงบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค นั่นแหละก็คือต้องบอกว่าคนคนนี้มีคนอื่นอีกคนนึง แล้วเขาก็แบบ เออ สับราง สับรางกับคุณน่ะ เขาดูไม่สนใจใยดีคุณ ทั้งๆที่คุณก็อยากจะสานความสัมพันธ์น่ะ เพราะนั้นไพ่เขาบอกว่าให้คุณ ปลดปล่อยตัวเองออกมาให้เป็นอิสระค่ะ คุณต้องเดินหน้าต่อไปนะ เนี่ยตอนนี้แบบถีบตัวเองออกมาเลยค่ะ ถีบตัวเองออกมาหมายถึงว่า <laughs> อย่าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขายังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังนะ สำหรับคนนี้อาจจะยังจริงๆนะ เนี่ย Queen Wand นะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็ชัดเจนอะในเมื่อเขาไม่ชัดเจน เขาไม่ได้โฟกัสที่คุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเล่นแร่แปรธาตุ หรือเป็นคนที่เล่นเกมกับคุณมากมายเกินไปอ่ะ มันก็อาจจะยังนะ สำหรับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะเขาอะปล่อยให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหน็บหนาวเพียงลำพังเนี่ย เออ คุณแบบอยู่ในหิมะ ถึงแม้คุณจะมีร่ม คุณก็ไม่สามารถที่จะใช้ร่มแค่กางได้ คุณเหน็บหนาวในความรู้สึก เหมือนเขาไม่ได้อยู่เคียงข้าง หรือเขาไม่ได้หาเสื้อที่อบอุ่นให้คุณใส่ เขาไม่ได้มาโอบกอด เขาไม่ได้มาทำให้คุณแบบ รู้สึกว่ามีเขาอยู่ในชีวิตอะ คุณต้องเดินเพียงลำพังนะคะ ไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือยามสุข คุณมีเพียงแค่คุณที่รักตัวของคุณเองเนี่ยนะ แล้วก็ความรักครั้งเนี้ย เหมือนคนคอขาดเห็นไหมคะ เนี่ยเลือดสาดกระเด็นนะ แล้วก็แบบเจ็บปวดเสียใจ พังพินาศย่อยยับอับปางมากมายนะคะ ไพ่เดทก็คือการเลิกลาหย่าร้างนะ เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคนที่ถูกทำให้เจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็นน่ะ แล้วเขาก็เลือดเย็นมากมายนะ สำหรับการกระทำของเขาที่กระทำกับคุณ เนี่ย เก้าไม้ คุณเจ็บปวด คุณเจ็บมาเยอะ คุณโดนมาแยะนะ เขา เอ่อ เหมือนมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นฝ่ายไล่ล่าหรือเข้าหาเขาเพียงคนเดียวอ่ะ เขาไม่เคยเข้าหาคุณ ไม่เคยใส่ใจคุณนะ ก็ขอให้ชาวกองสามเนี่ยเข้มแข็งจริงๆนะ เกิดอะไรขึ้นนะ แฮงแมนเนี่ย เมื่อเขาปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเพียงฝ่ายเดียว คุณก็เลยเลิกลานะคะ เอ่อ ขออนุญาตคว่ำไพ่นะคะ มันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ก็คือ ก็ต้องบอกว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ เหมือนคุณว่ายน้ำเชี่ยวอยู่เพียงลำพัง แล้วไม่มีใครมาช่วยเหลือหรือดูแลคุณเลย คุณเหมือนเป็น นางเงือกที่ถูกปล่อยน้ำอ่ะ เออ ปล่อยทะเลหรือปล่อยไว้กลางทะเล ไม่มีคนมา ชุบเลี้ยงหรือดูแลอะไรใดๆเลยนะ เก้าถ้วยเนี่ย แล้วแถมเขายังจูงมือคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ เออ ปล่อยให้คุณ อยู่อย่างโดดเดี่ยวเหงาเหงาเศร้าๆจริงๆนะ เขาเดินจากคุณไปแล้วค่ะตอนนี้แล้วเขาก็ไม่สนใจคุณด้วย นะเนี่ยคุณต้องเยียวยาและรักษาจิตใจตัวเองจริงๆค่ะไพ่ The Star อืม แล้วก็หกเหรียญคุณทำได้อย่างเดียวค่ะก็คือให้อภัยเขานะให้อภัยเขาแล้วก็ The Fool ก็คือปลดปล่อยนะคะเดินออกมานะแล้วก็อย่าไปกลัวหนทางข้างหน้าอย่าไปคิดว่าคุณจะไม่ได้เจอใครอีกนะคุณพร้อมแล้วแหละเนี่ยคุณแบก backpack นะคะใช้คำว่า backpack ดูสากลเหลือเกินนะคะคุณน่ะเหมือนคนที่หอบเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกมาจากบ้านของเขาเนี่ย ยังมีสายรุ้งรออยู่นะคะทุกคนถ้าคุณหันไปมองเนี่ยคุณจะมีสายรุ้งซึ่งคือความสดใสที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดีแล้วค่ะที่คุณเป็นโสดนะคุณเป็นโสดถึงแม้ว่าคุณจะต้องเลิกกับเขาก็อย่าไปรู้สึกว่ามันคือความเจ็บปวดอันแสนสาหัสอะ ตอนนี้ต้องเริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะชาวการ์ดกองสามนะ ถ้าคาดหวังว่าจะกลับไปคืนดีอ่ะไม่มีทางแล้วค่ะเพราะว่าเขาทำให้คุณเจ็บเกินไปเนี่ยคนที่จะเยียวยาคุณได้ก็คือตัวของคุณเองนะ มันไม่มีการหมุนวนย้อนกลับไปเพื่อจะให้คุณไปเจอกับความเจ็บปวดอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือโบยบินค่ะทุกคนนะ Knight of Wands ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นด้วยตัวของคุณเองหันกลับมารักตัวเองแล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ซะนะ The Tower เพราะคุณก็เสียความรู้สึกกับเขามาเยอะแล้ว อืมจะไปอยู่ทำไมนะคะกับคนที่แบบทิ้งคุณไปแล้วก็ทำลายทำร้ายความรู้สึกบางคนอาจจะถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจก็ได้เพราะฉะนั้นเข้มแข็งค่ะอดทนเดินออกมานะคะอย่าหันกลับไปมองอะไรเขาอีกนะคุณก็รู้อยู่คุณก็เซนส์หรือคุณก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ คือคุณต้องบล็อกต้องปิดกั้นต้องตัดอย่างแท้จริงนะคะบล็อกเขาไปเลยค่ะทุกคน บล็อกเขาไปไม่ต้องเอาเขาเข้ามาเป็นความคิดความคิดหนึ่งหรือไม่ต้องคิดถึงเขาอีกต่อไปแล้วนะคะไพ่แนะนำให้ตัดค่ะเขาไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณนะคะถ้าถามว่าคนที่ใช่หรืออาจจะยังก็ต้องบอกว่าอาจจะยังค่ะสำหรับชาวการ์ดกองสามนะคะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะสู้ๆขอให้คุณเจอคนใหม่ในเร็ววันนี้นะคะโอเคหรือถ้าหากว่าใครที่ยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะคะจะแบบ clarify ไพ่ให้แบบชัดเจนกันไปเลยนะคะว่าควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เขาคือคนที่ใช่หรืออาจจะยังก็ต้องบอกว่าอาจจะยังค่ะสำหรับชาวการ์ดกองสามนะคะวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย